ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี่ Dog Lotto AI นะครับมาอยู่กับสูตรหวยยี่กี่แม่นๆนะครับหาเงินได้ทุกวันครับ สูตรนี้จะเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI ครับ AI จะคำนวณตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขให้แทงตามนะครับมีทั้งหมด8สูตรนะครับแล้วก็8ห้องนะครับให้แทงตามนะครับ เลือกห้องที่ดีที่สุดก่อนนะครับเพื่อแทงตามหาเงินกันได้เลยนะครับเลือกห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะครับมีห้องที่5ครับ1ห้องครับ แล้วก็ห้องที่2ครับห้องที่1นะครับห้องที่1นะครับแล้วก็มี2ห้องนะครับนี่ครับ ห้องที่1กับห้องที่5นะครับนี่ครับขึ้นแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้สามารถแทงตามซื้อตามหาเงินกันได้ทันทีเลยนะครับแบบนี้ครับดูจากสถิติด้านล่างสุดตรงนี้ครับรูปสีเขียวยิ้มคือเข้านะครับจุดสีแดงคือไม่เข้าครับหากไม่เข้าสามารถแทงทบได้ทันทีนะครับสูตรนี้จะผิดไม่เกิน3รอบติดต่อกันนะครับหากไม่เข้าสามารถแทงทบได้ทันทีครับนี่ครับ ตรงจุดสีแดงคือไม่เข้าครับจุดสีเขียวรูปยิ้มคือเข้าครับนี่ครับไม่เข้า3รอบติดต่อกันนะครับ ก็สามารถแทงทบหาเงินได้เลยนะครับนี่ครับเขียวมายาวๆนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาตามกันเลยนะครับ เปิดสูตรขึ้นมาแล้วก็ซื้อตามแทงตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพาตามห้องที่1นะครับรอบที่40ครับ2ตัวบนนะครับไปที่หน้าเว็บเลยครับ สูตรนี้ใช้ดีกับเว็บนี้ครับเป็นเว็บเฮียหมานะครับตัวนี้นะครับ เข้าไปที่แทงหวยครับแล้วก็ไปที่ยี่กี่เฮียหมาครับตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ รอบที่40นะครับกดครับ2ตัวบนครับ กลับมาดูที่ตัวสูตรนะครับ รอบ2ตัวบนครับรอบที่40สูตรให้นะครับเลขคี่ครับรูดหน้าครับเลขคี่รูดหน้าครับไปเลยครับ มาที่รูดหน้าครับ2ตัวบนนะครับแล้วก็เลขคี่รูดหน้าครับกดครับ1 3 5 7 9ครับ กดรูดแล้วก็ใส่ราคากดยืนยันส่งโพยได้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวเว็บนี้นะครับเป็นเว็บเฮียหมานะครับก็จะมียี่กี่ออกผลทุกๆ5นาทีครับแล้วก็มียี่กี่ให้แทงตามทั้งหมด264รอบนะครับหาเงินได้ยาวๆกันเลยนะครับแอดมินก็ตามรอบที่40นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับรอออกผลอีก1นาทีนะครับค่อนข้างที่จะออกผลเร็วครับออกผลทุกๆ5นาทีครับสำหรับตัวเว็บนี้นะครับแล้วก็ตัวสูตรของเรานะครับก็ไม่ต้องคิดคำนวณให้ปวดหัวนะครับ เปิดสูตรขึ้นมาเจอห้องเลือกห้องแล้วก็แทงตามซื้อตามรูดตามหาเงินได้เลยนะครับ นี่ครับสถิติเข้ามาสวยๆนะครับก็มีผิด3รอบนะครับติดต่อกันนะครับแล้วก็นี่ครับเขียวมายาวๆเลยนะครับ นี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8รอบนะครับ8รอบติดต่อกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นรอบที่9ครับ ว่าจะเข้ารอบที่9พอดีไหมครับเดี๋ยวมาลุ้นอีก1นาทีนะครับค่อนข้างที่จะออกผลเร็วครับ ระหว่างที่รอผลนะครับ ก็ดูตรงนี้ได้ครับ รายงานผล 15 รอบล่าสุดนะครับ เลขท้าย 2 ตัวบนออกอะไรบ้างนะครับ นี่ครับล่าสุดออก 05 นะครับนี่ครับ สถิติตรงนี้โอเคครับเครดิตเข้าแล้วครับนี่ครับ เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับแบบนี้ครับถูกแล้วครับสถิติขึ้นแล้วครับสีเขียวรูปยิ้มเข้าแล้วครับ ขึ้นมาแบบนี้ครับ รอบที่ 9 เข้ามาแล้วนะครับ ถูกหวยนะครับนี่ครับสถิติขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วก็ ปรับสูตรแล้วก็ให้แทงตามต่อได้เลยครับนี่ครับ9 รอบติดต่อกันนะครับนี่ครับซื้อหวยให้ถูก9 รอบติดต่อกันหาเงินง่าย ๆ แบบนี้ครับได้ทุกวันนะครับนี่ครับ นะ สำหรับห้องที่ 5 ก็เข้ามาครับนี่ครับเข้ามาเหมือนกันครับสถิติ นี่ครับดูด้านล่างสถิตินะครับ แล้วก็เลือกห้องที่มีแถบสีแบบนี้ครับแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่หน้าเว็บกันก่อนนะครับ ว่าจ่ายเงินมาหรือยังนะครับ ไปที่โพยหวยครับนี่ครับรอบที่ 40 ครับ จ่ายเงินมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ ได้เงินง่าย ๆ แบบนี้ครับนี่ครับ จ่ายมาแล้วครับนี่ครับสีเขียวสถิติขึ้นมาแบบนี้ครับ จ่ายเงินมาเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับสำหรับตัวเว็บนี้ครับ ผลหวยก็ออกทุกๆ 5 นาทีครับซื้อตามรูดตามหาเงินได้ทุกวันนะครับ ทั้งวันเลยครับ ซื้อตามสูตรนะครับ เลือกห้องนะครับ นี่ครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ สำหรับตัวสูตรห้องแบบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ถ้าใครเล่นห้องแบบนี้นะครับ ต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบเท่านั้นนะครับ ตัวสูตรจะผิดไม่เกิน 3 รอบติดต่อกันนะครับ หากไม่เข้าสามารถแทงทบได้ทันทีครับ นี่ครับดูจากตรงนี้ครับ ก็มีเข้าไม่เข้ามีเข้าไม่เข้านะครับ แล้วก็มีผิด 3 รอบติดต่อกันแบบนี้ครับ แล้วก็จะไม่เกิน 3 รอบนะครับ แล้วก็เข้ามาแบบนี้ครับ ต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับ แทงทบคือเพิ่มจำนวนเงินนะครับ จากตัวละ 1 บาทเป็น 2 บาท 3 บาทนะครับ หรือตัวละ 100 เป็น 200 300 นะครับ ต้องการเท่าไหร่ก็พอเข้าแล้วก็สามารถถอนเงิน ไปใช้กันได้เลยนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ ใครเดินสูตรห้องที่มีแถบสีน้ำเงินแบบนี้ต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับ ส่วนห้องที่ดีที่สุดต้องมีสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะครับ ซื้อตามรูดตามหาเงินได้ทั้งวันนะครับ นี่ครับสถิติเข้ามาครับ9 รอบติดต่อกันครับแอดมินก็ถูกไปแล้วนะครับ แบบนี้ครับหาเงินได้หาเงินง่ายๆได้ทุกวันนะครับ แบบนี้ครับ มาหากใครสนใจสูตรนะครับ ก็ฟรีนะครับ ย้ำนะครับฟรีครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ @doglottoai ครับใส่แอดนำหน้านะครับ แล้วก็จะมีแอดมินคอยสอนสูตร แล้วก็ให้คำแนะนำตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แจกสูตรฟรีกันฟรีไปเลยนะครับนี่ครับเอาสูตรไปใช้หาเงินกันได้เลยนะครับนี่ครับ แบบนี้ครับ แอดไลน์เข้ามาครับ @doglottoai ครับนี่ครับสถิติ สวยๆแบบนี้นะครับ หาเงินง่ายๆได้ ทั้งวันแบบนี้นะครับ กับสูตรหวยยี่กี่ Dog lotto AI นะครับนี่ครับ9รอบติดต่อกันนะครับ สูตรหวยสวยๆหาเงินง่ายๆได้ทุกวันแบบนี้ครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @doglottoai ครับขอทุกคนโชคดีรวยๆครับ กับสูตรหวยยี่กี่ Dog lotto AI นะครับหาเงินง่ายๆแบบนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ อย่าลืมแอดไลน์เข้ามานะครับ @doglottoai ครับสวัสดีครับ